บัดนี้วันที่14กุมภาพันธ์6 8 6 8เป็นวันที่43ที่ข้าพเจ้าในกิติลัติเดชขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิษตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน <c oughs> บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสุอัตตาขัดฉันตตเทวตาสัทธมังมุนิราชสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปลเทเจคาเมตรุวนนคาเนเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชารธรวิสมัยยักขันทพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวารวจนางสาธทโวเมสุนันตุ ธรรมมะสวนณการโออัยยำพันนาธรรมมสวนณการโออัยยำพันนาธรรมมสวนณการโรอัยยมพันนาบทที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวะขาโตภะวะตาธโมธมังนะมะสามิสุป,ปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนะมามิบทที่สี่บทสวดนะัมสการสิทธิคาถานะโมต,สามาต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,สามาต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,สามาต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตสรณคมพุทธังสรนานัคชามิธรรมังสรนานัคชามิสังขังสรนานัคชามิตุติยามปีพุทธังสรนังัคชามิตุติยามปิธรรมังสรนังัคชามิตุติยัมปีสังขังสรนานัคชามิตตติยัมปีพุทธังสรนังัคชามิตตติยามปิธรรมังสรนานัคชามิตตติยามปิสังขังสรนานัคชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคถา นัตทิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวาชเนะโสทิเมโหตุสัพพธานัตทิเมสารนังอัญยังทมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจาวาชเนะโสทิเมโหตุสัพพธานัตทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจจาวาชเนะโสทิเมโหตุสัพพธา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสมมาสัมพุทโวิชาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิถูอนุตลโลปุริสธรรมมาสารถิสถทัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโภภควาติสวาคาโตภควาตาธโมส,สันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคญาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฐาปุริสปุคลาเอสาะภควโตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักิเนโยอัญชรีการนิโยอนุตรังปุญญาเขตตังโลกัสติบทที่สิบ รัตนสูตรยานิทาผู้ตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเคสะเพวะผู้ตาสุมาณาพระวันตุอโทปิสักกัจจุสุนันตูภาสิตังตัสมาหิผู้ตานิสาเมธาสะเพเมตังการธามานุสิยาปชายะที่วาจารตจหรันติเยพริงตัสมาหิเนลัคขะตาอป,ปามตา อย่างกินจิวิตังอิทาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปนิตังนาโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิผู้เทรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปนิตังยัชคาสักยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเศถโผปริวันณะยีสุจริงสมาธิ นันตาลิกันยะมาหุสมมาทินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิตธรรมเมรตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขินเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพรานิอิทัมปิสังเครัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะ นิกามิโนโคตามาสาสะนามหิเตปฏิปตาอะมตังวิไคหะลัทธามุธานิพุติงผู้ะมานาอิธรรมปิสังเคัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินท่าขี่โลปะปะทะวิงสิตะสิโตสิยาจะตุมพิวาเตผิดอะสัมปะกรรมปิโยตะถูปะมังสัพปุลิสังวฐามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสติอิธรรมปิสังเคัตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีรัปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตโหติผูสัปปะผูสัปปมัตตานนาเตภวังอัฏฐมะมาที่ยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะโซวัติโหตุสหาวัสะทัศนะสัมปะทายะตยสุธรรมาฉะหิตาพวันติสกายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญญาศีลับพตังวาปิยาทัตถิกินจีจะตุหักปาเยหิ จะวิปปมุตโตชะจะพิฐานานิอาภาพโภกาตุงอิธรรมปีสังเขลัตะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังการติปาปกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอาภาพโสาตาัสาปฏิชะทายะอาภาพพตาทิฏฐะปัทัสะวุตตาอิธรรมปิสังเคลัตะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวัติโหตุวานัปปคุมเพยยะถาภุสิตาเค ขิมหานะมาเสปถามัสมิงขิมเหปัถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพานะคามิงปัละมังหิตายะอิธรรมปีพุเทเถรตนงังปนิตังเอเตนัสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรันยูวร,วรโทวลาฮาโลอนุตโตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรม,รธธธมปีพุเทเถรตนงังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรนาน,าางนาังนวังนัตถิสัมภาวังวิลัตตาจิตายะติเกระวัสมิงติเขนะพิชาอาวิลุนหิจันทานิพันติทีลายัถายมปฏิโปอีธรรมปิดสังเคลัตนางปณิตังเอเตนัจเจนาสุาสวัติโหตุยานิทัปูตานิสมาคตานิพุมมานิวายานิวะอันตาลิเตาาขตถากตังเทวมนุษย์ปูชิตงังพุทธังนามสัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาปูตานิสัมมาคตานิปุ่มมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูทิตังธรรมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทาปูตานิสัมมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูทิตังสังขังนามัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อาชาชาณิยประริศ สพภะโลคะวินิมุตโตสพัภะสันตาปาวัชิตโตสพภะเวละมะติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสพิติโยวิวัชชนตุสพภะโรโควินาสตตมาเตภะวัตว,วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานสีลิสันิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธรรมมาวทันติอายุวันโนสุขังพระรัง บทที่12องธิตตปริจสูตรเอวเมสูตรตังเอกังสมยังพคะกวาขายายังวิหารติขายาสีเสสัตถิงพิกุสหัสเสนาตัลลโคพระกวาพิกุอามันเตศิสพังพิกเวอธิตังกินจัพิกเวสัพังอธิตังจักขุงพิกเวอธิตังลูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยมปิทาง จักกูสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตามปิอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังราคาขินาโทสาคขินามงหาขินาอธทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนสเสหิอุปยาเสหิอธทิตันติวัฏมิโสตังอธทิตังสัทธาอธทิตาโสตวิญญาณังอธทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังโสตสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทยยตัง สุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปิอัทิตังเกนะอทิตังอธทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอธทิตังชาติยาชรารระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอัทิตติวัฏามิขานังอธทิตังคันธางอธทิตาคานวิญญาณังอธทิตังคานะสัมปัสโอธอทิตโตยำปิดทางคานะสัมปัสปัชยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะกินาโทสะกินา โทหคินาอธิตังชาติยาชรามรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมณสหิอุปยาสหิอธิตันติวัฏามิชีวะหาอธิตารสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัมสโสอธิโตยาไปทางชีวะหาสัมผัสปัชญาอุปชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปีอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคหคินาโทสาคินาโมหะคินาอธิตังชาติยาชรามรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมานาเสหิอ <Es> ุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพทพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโสอาทิตโตยำปิทางกายะสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตามปีอาทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราขคขินาโทสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนสโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิตโตยมปิทางมโนสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตามปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราขะขินาโทสักขินาโมหคขินาอธิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมณัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิเอสังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวโกจัก ขู่สัมิงปินิพินตติลูเปสุเปนิพินตติจขู่วิญญาณเนปินิพินตติแจขูสัมผัสเสปินิพินตติยำปิดทางแจขูสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทาิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัดสมิงปินิพินตติโสตสมิงปินิพินตติสัทเทสุป,ปินิพ Walker, water, ินตติโสตวิญญาณเนปิน ah, ิพินตติโสตสัมผัสเสปินิพินตติยำปิดทางโสตสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวา ตัสมิงปีนิพินสติคณะสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคณะวิญญาณในปีนิพินสติคณะสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางคนะสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตาสมิงปีนิพินสติชีวหายาปีนิพินสติละเสสุปีนิพินสติชีวาวิญญาณในปีนิพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางชีวหาสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตะ กายะสมิงปีนิพินตต pues mm ิโพธเพสุป nah ีนิพินตติกายวิญญาณในปีนิพินตติกายะสัมผัสเสปีนิพินตติยำปีทางกายะสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขามสุขังวาตัสสมิงปีนิพินตติมะนัสสมิงปีนิพินตติธทมเมโุปีนิพินตติมโนวิญญาณในปีนิพินตติมโนสัมผัสเสปีนิพินตติยำปีทางมโนสัมผัสสปัชญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกละมสุขังวาตัสสมิงปีนิพินตติ นิพพิทางวิรัชติวิราขาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตติวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพระมัจจิยังกตังการณียังนาปรังอิทธาตายาติปชานาติติอิทธมมวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควะโตภาสิตังอภินนทงอิมัสมินจัปปนาเวยากราณสมิงพญญมาเนตัสภิกขุสหัสสะอนุปาททยะอาาเวหิตจิตตานิวิมุตจิงสุติ